ก็สวัสดีชาวรีวิวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะฮะอ้าว
อุ้ยฟัง
เล่นอะไรเนี่ย และท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ SOE Gamer กันนะฮะวันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟให้กับคุณศิลป์นะฮะ วันนี้เรา
เรื่อง
มีแขกรับเชิญสองท่านนะฮะ ชื่อ คนที่ใส่ หมวกอะไรวะเนี่ย หมวกฟักทองฮะชื่ออะไรฮะ
ก็ทองในควาย
ชื่ออะไรฮะ เฮ้ย
พูดดิ
มึงเป็นใบ้ป่ะฮะ
หัวพัมกินรู้จักว่าพัมกิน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 อ่ะ
มึงชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าพัมกินเว้ย
ปั๊มกินเหรอ
เฮ้ย เอาชื่อจริงๆดิ
เออ
ปั๊มกินเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เอาชื่อจริงๆดิเฮ้ย เฮ้ย ชื่อจริงๆดิ
เอาดี
ชื่อว่าสินครับเป็นแอด แต่จริงแม่งก็ไม่ใช่แอดมินหรอกเป็นแค่
เป็นเจ้าของเซิร์ฟนี้นะฮะอะไรอีกคนหนึ่งชื่ออะไรฮะ
เฮ้ยตกน้ำ
เบิร์ดครับ
เฮ้ยมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมึงเอากันดีๆดิ
หัวพัมกินมองไม่เห็น
เฮ้ย ไม่ได้เอากันอย่างนั้นนะเว้ย <laughs> ป่ะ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 เฮ้ยป่ะ
เอากันห้อง
ป่ะป่ะ <coughs> ให้เรารีวิวคลิปเราอย่าพูดคำหยาบ แต่ท่านผู้ชมเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง
อ่าได้
<laughs> ป่ะป่ะป่ะ
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
สถานที่แรกเลย เร็วๆ
อ่ะลงมาตามผมมา
ตามผมหน่อย เฮ้ย มีแต่มึงอ่ะไม่มีผม
ซุ่ม ซุ่ม
ดูท่าเดินมันดิกุนตีน
เป็น
โด
ถือ
ส้นตีนอะไรเนี่ย
ด
ไป
โดด
ปัดโลเด
ไหนฮะ
มาดิ
อร์
นี่คืออะไรนะ
โดดลงมา
นี่คือลิฟต์เหรอ
เฮ้ยมองไม่เห็น
เออเออเออน้ำกระแทกปาก
แล้วกูก็ถ่ายไป เฮ้ยเธอ
อ่าตามผมมา
เฮ้ยพาไปไหน
ตามผมมานะครับ
เฮ้ยมองไม่เห็นโน้ยมึงอะหมวกมึงอะหมวกฟักทอง
ตามมา
หัวปั๊มกินมองไม่เห็นว่ะเปลี่ยนหัวก่อนไม่นึง
เออ
ไอ้อันนี้ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยแต่
ตามมา
เฮ้ยสว่างแล้ว
ครั้งนี้ spawn คุณสวยดีนะฮะ
อย่าแซงหน้าผมนะ
ไอ้แต่ครั้งนี้ spawn คุณสวยดีนะไอ้ครั้งแรกที่ลงเอ้ย
แอะ
โด
แอะ
โด เนี่ย
แอะอุ้ยอุ้ย
อ๋อไอ้โจ้
เฮ้ยไปเข้าไปดิเฮ้ย เฮ้ยครั้งนี้ spawn สวยดีเนี่ย
ทำไม
ลงครั้งแรก spawn ไอ้
เออ
ชอบ
เหี้ย
เออ
นี่
เละตุ้มตลอยเลย
อะไรเนี่ย ฟักโรด้าเหรอ ฟักโรด้าไม่พิมพ์เว้ยไม่แกล้งคนอื่น
อ่ะ
ไปดิเฮ้ยเข้าไปดิ
นี่คือจุดที่ฆ่า monster เพื่อหาเงินนะครับ
เข้าเลยครับมันสนุกดีกันไหนมีฟันโลได้เยอะ
เฮ้ยเราไม่นิยมฟักโรด้านะฮะแล้วเราก็อยู่กับความมืดนะฮะ
เล่นกับคิปเปอร์นะ ว่าไงหัวเขียว อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันมืดจังฮะคุณสินนะฮะ
แต่ละคนยังผมไม่เจอ
นะ ลืมจุดไฟอ่ะที่บ้านไม่มีไฟ
เฮ้ยจุดไฟให้ให้พวกผมนะฮะอย่างนี้
อย่าบอกนะไม่ได้จ่ายค่าไฟอ่ะตบล่วงเลย
ท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเวลาฆ่าซอมบี้ยังไงแล้วผมว่าท่านผู้ชมถูกซอมบี้ฆ่ามากกว่ามั้งเนี่ย
คุณผู้ชมต้องจ่ายค่าไฟวันละ50คูนะครับ
เฮ้ยโอ้โหแม่งคนมืด
เพื่อค่าไฟ
ไอ้เหี้ย
มอนเตอร์เพราะตอนนี้
โอ้โหติดมันสักหน่อย
พวกเขามองไม่เห็นกันแล้ว
ติดมันสักหน่อย
เอ้าระเบิดอะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอยู่ไหนเบิร์ด
ครับ
ไอ้นกอยู่ไหนนกนกเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนกอยู่ไหน
ออกมาดิออกมาออกมาดิ
เฮ้ยมึงจะทุบทำไมเนี่ยครับอย่าบอกนะไฟดับ
ออกมาดิ
โดนตัดสายวงจรไฟ
เฮ้ย
ออกมา
ไอ้กิปเปอร์สวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
ฝั่งนู้นนะ
เอ้ยเราจะมาทักทายเพื่อนเราฮะ
อย่าพึ่งอย่า
เพื่อนรัก อ้าวไอ้เหี้ยช่างหัวแม่ง
มาสักทีเถอะไปถ่ายที่อื่นต่อเสียเวลา
อ้าวไอ้ ไหนละมึงอยู่ไหนละค่าไฟดับอีกแล้วเนี่ย
ใครทำก็ไม่รู้นิสัยไม่ดี
จะเอ๋ ปะ
ไปไปมาบนนี้บนนี้บนนี้มาดูมา
เออ ไอ้เหี้ยไฟแม่งไอ้นะ
เนี่ยครับ
ของดีเยอะบนนี้ของดีเยอะมาดูมาดู
เออไม่มีอะไรแล้ว <coughs>
นี่นะครับของดีเยอะชิบหายเลยมีแต่ตู้กดเงิน
ทุกคอนเทนเนอร์
ไหนอะ
นี่นะครับ
แล้วแบบมึงเป็น
คือตู้คอนเทนเนอร์เอ้ยไม่ใช่ก็ตู้กดเงิน
ไอ้นี่กันมะเนี่ย
เฮ้ย 10 บาท
ตัวเหี้ยอะไรวะที่วิ่งเร็ว เห็นมึงวิ่งเร็วกันจังเลย เออ
เป็นยูเซนโบนักวิ่งที่เร็วสุด
มึงรู้จัก Accelerate ป่ะ
โอ้นั่นมันเป็นเทน
เออ <laughs> ติ่งตองนี่
มาที่อื่นต่อ
ที่ไหนอะ
มานี่
เฮีย
ไหนช็อปยังไม่เสร็จ แต่ซื้อได้แล้วกัน
ไปฮะไปฮะเร็ว
ช็อปยังไม่
เร็วฮะคุณเบิร์ดคุณเผือกเฮ้ยเราเล่น
ช็อปยังเสร็จ แต่ก็ซื้อของได้นะ
เฮ้ย
ดูนะครับนี่คือช็อป
ราคาไม่แพงมากครับ
ไม่ Accelerate อีกแล้วเนี่ย
ราคาไม่ค่อยแพงนะครับบาท2 บาทเอ้ยไม่ใช่15
ที่
ถึง 20เอ้ยแพงกว่านั้นตามราคานะครับบ้านผมเรียกมังคุด ขอเล่น
เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ยเรางง
ผมบักมาแล้วนะครับ
ส้นตีนอะไรไม่รู้นะฮะ
ล้อเล่น กูบินได้นะครับ
เดี๋ยวไปดูที่แจกของฟรีมาดิ
ไปเร็วๆฮะ
มานี่ นี่
ที่แจกของฟรีนะครับ
เพราะเราคือชาวล็อก
ใครที่อ่านก็ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็คือเล่น Minecraft ไม่ได้ครับเพราะว่า
เล่นได้ฮะ
ป้ายไม่มีแต่อังกฤษนะครับ
เอ้า เล่นได้ฮะมีมือมีตีนฮะเล่นได้ฮะ
คนที่คนเป็นคนทุกคนที่คนเป็นคนสำรวจ
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวกับอ่านสื่อไม่ออกนะมันมีมือมีตีนนะเล่นได้เลยฮะ
วันนั้นผม
นี่
เขียน อะไร what the fuck ให้คุณออฟอ่านไม่ออกนะฮะ
อ้าวไอ้สัตว์แล้วมึงมาเผยความลับมาพี่อะไร
นี่นี่วาร์ปวาร์ป
what the fuck แปลว่าคุยอะไรนะครับ
วาร์ป
เออ
จำไว้ให้ดีๆเด็กๆห้าม
เปิด
พาไปหา
พูดนะครับว่าคุยอะไรห้ามพูดห้ามพูดไม่เอาไม่
ไอ้สัตว์แล้วมึงมาเผยทำพี่อะไร
พาไปหาน้ำ
เฮ้ยเรา
ไปฟรีแลนซ์แลนด์ฟรีแลนซ์น้ำแข็งก่อน
วีแลนอย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไปอย่าเข้าอย่าเข้า
อ้าวแล้วกูจะเข้าอ่ะทำไมอ่ะ
เอาสโนว์แล้วกัน
อย่าเข้าอย่าเข้าเด
กูเข้าแล้ว
กูก็ไม่เข้า งั้นกูไม่เข้านะครับกูอยู่ที่สปาวเนี่ย
เออ อะไรเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อยู่ข้างนอกเลยครับผมจะถ่ายรายการ
อะไรเนี่ย
อะไรจำไม่ได้ช่างมันเลย
ผมข
มันก็เป็นน้ำแข็งอะ
ออนุญาตปรับให้มันสว่างหน่อยนะฮะอ้าวมันปรับไม่ได้เหรอเนี่ย
เห็น snow เห็น snow เป็นลาวาหรือไง
กูอยากรู้ว่าทำไมก
มา พูวกคุณมากันสักทีเถอะผมจะพาไปดูที่อะไรที่แบบ
เอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยกระตุกว่ะ ชาโล
เฮ้ยทำไมมันไม่โหลดวะ
เออเหมือนเราเลย ไม่โหลดแล้วกระตุกอยู่กับที่ป่ะ
เข้าไปใหม่ครับ
อุ้ยใครมันฝักโรด้าปิวไปเนี่ย
โอ้โห
เข้าไปใหม่เลยครับ <laughs> เข้าไปใหม่ครับถ้าคุณอยากเข้าผมจะจัดให้อุ้ยปิวมานอกโลกเลย
เฮ้ย สินนะ
ผมจะไปหาคุณ
คุณสินอยู่ตรงไหนฮะ
ตกโลกอ่ะมันหาย
<laughs>
ตกโลกกันนะ
เดี๋ยวเข้าออกใหม่ทีนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เออแล้วเราอ่ะ
อู้ตกโลกตกโลก
เอาเวรกรรมเซิร์ฟไม่ติด
ไอ้เหี้ย
เซิร์ฟไม่ติด
เฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยแมปคุณหาย ไปเถอะอ้าวหลุดฮะ
เฮ้ยเซิร์ฟมันไม่ติดเลยพูดล็อก
ถ้าผมหลุดอ่ะ แล้วโปรโมทเซิร์ฟถึงไหนแล้วเนี่ย
หลุดกันปะเนี่ย
หลุดหมดอะ
ยังไม่หลุดครับ
หลุดเอ้าก็เห็นว่า
ผมมัน
ท่านผู้ชมครับ
มีคนข้างใน
นาทีนี้ผมขอตัดต่อคลิปแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมก็ตัดต่อกลับมาใหม่
นี่
เนี่ยหลังที่ ตัดคลิปไปนะฮะนี่มาแล้วฮะมาโหลดเหมือนเดิมนะฮะ
ไอ้ขาวๆที่เขาเรียกว่าอะไรวะ
เป็นนี้แล้ว นะฮะ ไปฮะเราก็
ฮะ
มันก็เป็นนี้นะฮะแดนหิมะก็ไม่มีอะไรมากนะเอาไว้ทำอะไรฮะคุณศิลป์
เอาไว้ไปขุดหิมะแล้วเอาปลาใส่เพื่อนเล่นนะ
โอ้มีแค่นี้ฮะ
แล้วเรามันมีปลาอินเรียกปลาหิมะเดียวของต้องขี้
อ๋อ คุณศิลป์ฮะ
อะปลา
เรา
อะไร
จะคิดที่ทำ ให้ อะไรวะทำอะไรวะ ลืม
ตอนนี้ผมบอกเคล็ดลับเลยนะครับโฮมโซนยังไม่ได้ทำเลย
นะก็โอ้กว่าท่านผู้ช
จะมีฟรีโซนให้ครับ ช่วงแรกที่ทางแอดมินจะแจก protect ฐานให้คนละชิ้น
มจะ แหมคุณเบิร์ดนี่ขัดผมตลอดเลยนะ คุณเบิร์ดนี่ขัดผมตลอดเลยนะอ๋อดีว่าผมจะให้คุณศิลป์นะฮะทำที่ไว้สำหรับคนที่ไม่มีเงินซื้อ
โอเคปะ
home zone นะฮะ ให้ทุกท่านได้เข้าไปเล่นกันนะ
คนที
ให้เข้าไปสร้างกัน่นะฮะ
แบบ
แต่ตรงนั้นจะสั่ง
ยากจนมากๆอ่ะ อย่างเช่นคุณออฟนะครับล้อเล่น
แต่ตรงนั้นจะสามารถเกียนได้นะแต่ตรงนั้นจะสามารถเกียนได้นะไม่เหมือน home zone นะฮะ เราคงไม่แก่เราคงจะไม่อะไรกันขนาดนั้นหรอกนะฮะ นะเรากลับมาแล้วนะเราก็
มา กลับครับ
ผมก็บอกฮะคุณเบิร์ตนะฮะคุณเบิร์ตนะทีมงานนะผมนะฮะ
ไปที่ แลนด์ครับ
ได้ อะไรวะ map ไม่โหลดหรือว่าอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ
เวรกรรมไม่โหลด
Minecraft นะฮะเขาก็เลย
อ้าวโหลดแล้ว โหลดแต่มันเดินไม่ได้
อะไรเอ่ยเฮ้ย
อ้าวเวรกรรมเฮ้ย
โหอะไรเนี่ย
ไปอยู่ใต้ดินเนี่ย
ไม่รู้อะ
อ้าวอยู่ใต้ดิน
คุณเบิร์ตเข้ามาได้ยังฮะ
อะไรครับ
ไม่รู้เลย
เข้ามาได้ยังฮะ
หมายถึงว่าเรา
เข้ามานานแล้วครับ
ทำ
แล้วคุณเบิร์ตอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมฮะ
เมื่อกี้คุณเบิร์ตเขา
เดี๋ยวผมเดินไปหาพวกคุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
มาแล้วฮะมาอยู่ตรง
นี่
ถามคุณสีเนี่ยฮะ
มานี่นี่ มาฟรีแลนด์เอาไม่ว่าบิคนตี
มา
ผม
อ้าว
ตอนนี้พวกคุณอัดกันไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไอ้นี่ กำลังปรับปรุงแป๊บหนึ่ง
ฮะแต่เมื่อกี้ คุณเบิร์ต อะไรไม่รู้ขัดข้องอะไรเขาไม่รู้
มานี่ครับมานี่มานี่
นะ ไปแล้วสถานที่ต่อไปเลยฮะ
ตามมาตาม ดูอะไร
ไปดิฮะ คุณสินะไปฮะ
ไปเลยครับเดี๋ยวตามไปไป
ไปต่อไปไหนอะตอนนี้ไปไหนอะ
มันไม่วาร์ป
ไปอีกประตูนึงอะประตูดินนะ
อ้าวทำไมผมไม่วาร์ปอ่ะเนี่ย
นี่ฮะประตูดินเอาไว้ทำอะไรฮะเนี่ย
เอามันเป็นฟรีแลนซ์นะครับเอาไว้ที่พวกจนๆอยู่บ้าน
อ๋ออันนี้ฮะที่ผมหมายถึงฮะ
สิเอาอื่นเข้าดิอันนี้เข้ามันก็
อันนี้นะที่ผมหมายถึง คุณสินะ
ใช่ ฮะ
มาเข้ามาเลยฮะเข้ามาเลยฮะ
ไม่ทำ มันเข้าไม่ได้ครับอีมาทำงาน
เอา งั้นผมถ่ายก่อนเลยนะฮะ ทีมงานเราได้
เออถ่ายไปก่อนเลยครับ ทำได้มา
ตุดเราได้เสียทีมงานไป2คนแล้วนะฮะ <coughs> เอาละฮะเรามาดูเลย รู้ไปแล้วนี่ไปที่อื่นกัน ผม นะไปที่อื่นกัน เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย มันเข้าไม่ได้เอ้ยเอ้ย เฮ้ย 1 2 3เอ้ย
ปวดขี้ ขี้แล้วเลยขี้อยู่เหรอครับ
1 2เอาไม่เข้าไม่เข้า1 2 3เอ้ยเอ้ย
กำลังเบ่งขี้อยู่เลยครับ
อะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย แป๊กเลยฮะเข้าไม่ได้ฮะ
เสียงอยู่กับเบ่งขี้อยู่นะครับตอนนี้
เข้าไม่ได้ฮะ ทำไมเราไปไม่ได้ฮะ
ใครมา3คนแรกผมจะแจกโพแท็กเอ้ยโพเทค
เพชร
ก็แท็ก
วงเล็บเพชรโปรเทควงเล็บเพชร
เฮ้ยทำไมผมไปไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยคนแรกเลยนะผมจะแจกโพเพชรนะครับ
คุณก็พิมพ์สภาแล้วสิครับมันก็กลับมาเอง
น่าเหมือนกัน
ถ้าออกทางน้ำใจกลับสภาปัญหาแก้ปัญหาได้ง่ายสุดแล้วก็ลงน้ำเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
โอ้ย นี่ฮะมาแล้ว
เริ่มจากเนี่ยก็อินเก่าเลย
อันนะ เราจะให้ดูสถานที่สุดท้ายแล้วนะฮะเราก็จะจบคลิปกันแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเอาอันนี้คือ
นะครับ
เพราะว่าวันนี้ก็จะเปิดโปรแล้ววันนี้อ่านไปแค่เปิดไปเล่นๆ
ที่ อะไรวะ
โคโลแม่งเกรียนนะครับไม่รู้เป็นยังไง เดี๋ยวนี้
ไปดับไปดับ
มันไม่ไหวอะโคโลแบบเนี้ย ต้องเปิดแบบฮามาชินะครับเพราะมันจะล็อกดี
เนี่ยมานี่มานี่
มันล็อกมัน
อะไรเนี่ย
เป็นทาง
ล็อก
อันนะสถานที่ต่อไปคืออันนี้
เป็นทาง
ที่ ไอ้นี่ฮะอัพของนะฮะ
นะครับ
นี่ครับ
ยา
ที่อัพของนะครับอัปเกรดของอ่ะ
หิน ทำไมเป็นหิน
อันนี้จะเป็นที่แจกของนะฮะ
นี่ครับ และผมจะพาไปดูสถานที่สุดท้ายเลย
หลายอย่าง แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณพูดแล้วคุณอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างหน้าคุณเนี่ย
ไหนฮะไม่เห็นมีใครเลยฮะ
อ้าวแล้วคุณบินไปไหนเลยอ่ะผมอยู่วาร์ปอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ย หน้าตาหน้าตกไหมเนี่ย
ไหนอะคุณอยู่ข้างหน้าผมไหมอะ
เนี่ย
แต่นะผม มีการขัดข้องกับ Minecraft อะไรทุกอย่าง
เนี่ยผมอยู่เนี่ย ควันแม่งเลย ไม่ไหวแล้ว
ขอ จบ
เห็นยังครับ
ไม่เห็นน่ะนั้น
เห็น
ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูเองแล้วกันนะฮะแกะบอกหมดนะอ๋อจริงๆด้วยผมไม่โหลดนะเมื่อกี้ไอ้นี่ผมไม่โหลดนะ Minecraft ผมเพิ่งมานะช้ามากโอ้ โอ้ ช้ามาก อ่ะนะก็ให้ท่านผู้ชม
เออ
ให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูเองนะฮะ
ขอพูดอะไรหน่อยนะ
คุณอ๊อฟครับ
ก็
คุณอ๊อฟครับพอลง
ว่าเซิร์ฟมัน
YouTube เสร็จแล้วเอามาให้ผมดูด้วยนะ
ครับก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะก็สวัสดีครับ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว